องค์การและการจัดการและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ประเภทและกระบวนการในการวางแผน ประเภทของการวางแผนและแผน ประเภทของการวางแผน 1. การวางแผนระดับองค์การและการวางแผนระดับหน้าที่ การวางแผนระดับองค์การ เป็นการวางแผนที่ครอบคลุมกิจกรรมทั้งหมดขององค์การ ให้ความสำคัญกับการกำหนดวัตถุประสงค์ในระยะยาว การวางแผนระดับหน้าที่ เป็นการวางแผนดำเนินการในแต่ละหน้าที่สำคัญขององค์การ 2. การวางแผนเชิงกลยุทธ์ และการวางแผนเชิงปฏิบัติการ การวางแผนเชิงกลยุทธ์เป็นการกำหนดทิศทางในการกำหนดอนาคตขององค์การ ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์การต้องการจะต้องดำเนินการในอนาคต และการวางแผนเชิงปฏิบัติการ เป็นการวางแผนที่เกี่ยวกับการตัดสินใจใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การ 3. การวางแผนระยะยาวและการวางแผนระยะสั้น การวางแผนระยะยาวเป็นการวางแผนในช่วงเวลาที่มากกว่า 1 ปี หรืออาจขยายได้ไปถึง 15-20 ปี ส่วนใหญ่เป็นการวางกลยุทธ์ในระยะยาว ส่วนการวางแผนระยะสั้นมักจะครอบคลุมระยะเวลาภายใน 1 ปี โดยมีการอ้างอิงจากแผนระยะยาว 4. การวางแผนเชิงรุกและการวางแผนเชิงรับ การวางแผนเชิงรุกเป็นการออกแบบการดำเนินการที่เหมาะสมภายใต้การคาดการณ์แนวโน้มของสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลง การวางแผนเชิงรับเป็นการตอบสนองหลังจากสภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว 5. การวางแผนแบบเป็นทางการและการวางแผนแบบไม่เป็นทางการ การวางแผนแบบเป็นทางการนี้มีความเป็นเหตุเป็นผล มีระเบียบชัดเจน มีความสม่ำเสมอ และมีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร การวางแผนแบบไม่เป็นทางการจะดำเนินการในองค์การขนาดเล็ก กระบวนการวางแผนจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือสัญชาตญาณของผู้บริหาร มากกว่าจะขึ้นอยู่กับการประเมินผลอย่างเป็นระบบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม แผน แผนคือผลที่ได้มาจากการวางแผน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า การวางแผนนั้นเป็นกิจกรรม ส่วนแผนนั้นเป็นผลที่ได้จากกิจกรรม การวางแผนซึ่งก็คือแนวปฏิบัติ ซึ่งจะใช้เป็นแนวทางในการบรรลุวัตถุประสงค์นั่นเอง โดยทั่วไปแผนนั้นมักจะแสดงออกเป็นตัวเลขเพื่อสะดวกแก่การนำไปปฏิบัติ แผนสามารถแบ่งได้เป็นแผนชั่วคราวและแผนถาวร แผนถาวรเป็นการให้แนวทางสำหรับการดำเนินการและมีการใช้ตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง แผนถาวรถูกออกแบบมาสำหรับสถานการณ์ที่เกิดบ่อยครั้ง ลักษณะของแผนถาวรอาจถือเป็นพันธกิจขององค์การ วัตถุประสงค์ระยะยาว กลยุทธ์ นโยบาย ขั้นตอน และกฎระเบียบได้ แผนชั่วคราวได้รับการออกแบบสำหรับภารกิจใดภารกิจหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อสิ้นสุดภารกิจก็ถือว่าแผนดังกล่าวสิ้นสุด แล้วจะมีการกำหนดแผนใหม่อีกครั้งเพื่อใช้ในภารกิจต่อไป แผนชั่วคราวมีพื้นฐานมาจากแผนถาวร เพื่อที่จะดำเนินการในส่วนของการผลิต โครงการหรืองบประมาณ ซึ่งจะจัดทำในช่วงเวลาที่กำหนด พันธกิจ การตั้งวัตถุประสงค์ขององค์การคือจุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการ ทุกองค์การล้วนมีจุดมุ่งหมายและแสดงออกมาในรูปของวัตถุประสงค์ ซึ่งก็คือผลลัพธ์สุดท้ายที่องค์การมุ่งมั่น ผลลัพธ์สุดท้ายที่ว่านี้เรียกว่าพันธกิจ ตัวอย่างพันธกิจของธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกสิกรไทยมุ่งมั่นในการเป็นกลุ่มธุรกิจทางการเงินที่แข็งแกร่ง สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยบริการด้านการเงินที่หลากหลาย ครบถ้วนในคุณภาพมาตรฐานสากล โดยการผสมผสานการใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรมนุษย์ ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุผลที่ดีและเป็นธรรมต่อลูกค้า ผู้ถือหุ้น พนักงาน และสังคม วัตถุประสงค์ ทุกองค์การทุกธุรกิจจัดตั้งขึ้นเพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง ผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจมักมีวัตถุประสงค์ในการแสวงหากำไร และวัตถุประสงค์ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงจุดสิ้นสุดของการดำเนินการ วัตถุประสงค์คือเป้าหมาย ความตั้งใจหรือจุดมุ่งหมายที่องค์การต้องการที่จะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาหนึ่ง วัตถุประสงค์ที่องค์การต้องการ 1. จะต้องชัดเจน 2. จะต้องสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกฝ่ายในองค์การ 3. จะต้องสอดคล้องกับพันธกิจขององค์การ 4. จะต้องสอดคล้องกับช่วงเวลาในการดำเนินงาน 5. ควรจะสมเหตุสมผล 6. ควรเริ่มต้นด้วยคำว่าเพื่อ และตามมาด้วยคำกริยา 7. ควรมีการทบทวนเป็นระยะๆ ประโยชน์ของวัตถุประสงค์ 1. การวางแผนขององค์การ 2. แรงจูงใจของบุคคล 3. การประสานงาน 4. การควบคุม 5. การกระจายอำนาจ กลยุทธ์ กลยุทธ์คือการมุ่งเน้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อให้บรรลุพันธกิจที่องค์การตั้งไว้ การมุ่งเน้นนี้จะนำไปสู่การจัดสรรทรัพยากรจำนวนมากลงไปในนั้น เช่นการผลิตบัณฑิตของมสธ.มุ่งเน้นที่การเรียนการสอนทางไกล จึงจัดสรรทรัพยากรลงไปในเครื่องมืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนทางไกลจำนวนมาก การประเมินสภาพแวดล้อมเป็นการระบุและการวิเคราะห์โอกาสและอุปสรรคขององค์การจากปัจจัยต่างๆ ต่อไปนี้ 1. ปัจจัยทางด้านการเมืองและกฎหมาย 2. ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ 3. ปัจจัยทางด้านการแข่งขัน นโยบาย นโยบายเป็นแนวทางและขอบเขตสำหรับการตัดสินใจ นโยบายช่วยริเริ่มความคิดของสมาชิกในองค์การเพื่อให้มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ขององค์การ นโยบายคือวาจาที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นคู่มือ มีลักษณะเป็นกรอบทั่วๆไปในการบริหารองค์การ และเป็นทิศทางในการดำเนินการขององค์การ ประเภทของนโยบาย นโยบายอาจแบ่งประเภทได้จากแหล่งที่มา หน้าที่ หรือระดับขององค์การ ประโยชน์ของนโยบาย 1. ให้ความมั่นใจต่อการปฏิบัติในทุกๆส่วนขององค์การ 2. ช่วยลดเวลาในการตัดสินใจ 3. ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถมอบหมายหรือกระจายอำนาจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้มากขึ้น 4. ช่วยกำกับแนวทางปฏิบัติเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ขั้นตอน นโยบายจะดำเนินการได้ลุล่วง โดยมีการระบุรายละเอียดเพิ่มเติม ซึ่งเรียกว่าขั้นตอน ขั้นตอนเป็นการบอกรายละเอียดของการดำเนินการต่างๆ เป็นลำดับสำหรับกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ประโยชน์ของขั้นตอน 1. ทำให้เกิดวิธีการที่เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงาน 2. ทำให้เกิดความคล่องตัวและลดความสูญเปล่า 3. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน 4. เป็นเครื่องมือในการควบคุม วิธีการ วิธีการเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอน หมายถึงลักษณะที่เป็นที่ยอมรับในการดำเนินการ ตัวอย่างเช่น การตรวจร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการรับสมัครและคัดเลือกขององค์การ ส่วนวิธีการตรวจจะบอกถึงลักษณะการดำเนินการตรวจสอบที่เป็นรายละเอียดทางการแพทย์ กฎระเบียบ ทุกองค์การพยายามที่จะดำเนินการอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยการวางกฎระเบียบบางอย่าง กฎระเบียบเป็นการกำหนดให้บุคคลดำเนินการหรือไม่ดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง กฎระเบียบมีความเข้มงวดกว่านโยบาย โปรแกรมและโครงการ โปรแกรมและโครงการคือกิจกรรมที่มุ่งดำเนินการเพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง โดยดำเนินการและมุ่งผลสัมฤทธิ์ด้วยขั้นตอนที่ชัดเจน ซึ่งจะต้องดำเนินการเพื่อให้บรรลุตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้ยังถูกกำหนดด้วยเวลาที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นในแต่ละขั้นตอน งบประมาณ งบประมาณคือแบบร่างที่ใช้ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง งบประมาณจะแสดงในเชิงปริมาณ เช่น จำนวนเงิน ชั่วโมงทำงาน หน่วยสินค้า นอกจากจะกำหนดงบประมาณจะต้องคาดหวังผลสัมฤทธิ์ แล้วยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมการบริหารจัดการได้ด้วย เป้าหมายและโควตา เป้าหมายคือผลลัพธ์ที่แน่นอนที่หน่วยงานภายในองค์การต้องการบรรลุ ซึ่งสามารถวัดผลได้ โดยทั่วไปถูกกำหนดจากหน่วยงานภายในองค์การ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหน่วยงานนั้นๆ โดยมีกรอบระยะเวลาสั้นๆ เช่น เป็นรายเดือน รายไตรมาส หรือรายปี ส่วนโควตามีลักษณะเป็นข้อบังคับ ซึ่งกำหนดโดยหน่วยงานภายนอกองค์การ เช่น ลูกค้า รัฐบาล การกำหนดโควตามักจะรวมถึงบทลงโทษหากไม่สามารถปฏิบัติตามได้ เช่น ปริมาณสินค้าที่ชำรุดในแต่ละล็อต ปริมาณของเสียที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อม กล่าวคือหากสินค้าชำรุดเกินกว่าโควตาที่ตกลงกัน ลูกค้าจะตีกลับสินค้าทั้งล็อต กระบวนการในการวางแผน กระบวนการทั่วไปในการวางแผน 1. การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย วัตถุประสงค์หลักเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแนวทางหลักในการดำเนินการขององค์การในอนาคตและในระยะยาวว่าต้องการอยู่ในธุรกิจอะไร จะเสนอขายผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ในตลาดส่วนใดและเน้นใช้ความสามารถในการแข่งขันเพื่อการมีความได้เปรียบทางการแข่งขันด้วยวิธีใด ในส่วนของวัตถุประสงค์รองจะมีขอบเขตและระยะเวลาสั้นกว่า โดยทั่วไปจะกำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นเกณฑ์วัดว่าจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์หลักได้หรือไม่ และมีความชัดเจนกว่าวัตถุประสงค์หลัก 2. การกำหนดสถานะของแผน 2.1 สถานะภายในและภายนอกองค์การ สถานะภายในองค์การ เช่น การคาดการณ์ยอดขาย ความสามารถของเครื่องจักร สถานะภายนอกองค์การ เช่น สภาพแวดล้อมทางธุรกิจและเศรษฐกิจ นโยบายของรัฐบาลและกฎระเบียบต่างๆ 2.2 สถานะที่มีตัวตนและไม่มีตัวตน สถานะที่มีตัวตนเป็นสิ่งที่สามารถวัดได้ในเชิงปริมาณ เช่น การเพิ่มขึ้นของประชากร เงินทุนและทรัพยากรเพื่อการลงทุน สถานะที่ไม่มีตัวตน เช่น เสถียรภาพทางการเมือง ทัศนคติ และพฤติกรรมขององค์การ 2.3 สถานะที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ สถานะที่ควบคุมได้ เช่น การนัดหยุดงาน ภัยธรรมชาติ ส่วนควบคุมได้ เช่น ทรัพยากรที่มีอยู่ขององค์การ 3. การกำหนดระยะเวลาของแผน 3.1 เวลานำ ในการพัฒนาและการขายผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น บริษัทผลิตรถยนต์ วางแผนที่จะเริ่มโครงการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ ซึ่งมีแผนดำเนินงานในระยะเวลา 5-10 ปี ดังนั้นผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ที่ผลิตจะป้อนให้บริษัทผลิตรถยนต์ต้องกำหนดแผนรายปี เพื่อตอบสนองความต้องการของบริษัทรถยนต์ 3.2 ระยะเวลาคืนทุน เป็นระยะเวลาที่มีอิทธิพลต่อการวางแผน เช่น ถ้าเครื่องจักรมีต้นทุน 50 ล้านบาท สามารถทำกำไร 10 ล้านบาทต่อปี แสดงว่ามีระยะเวลาคืนทุน 5 ปี 3.3 ระยะเวลาการดำเนินงาน ระยะเวลาของแผนควรจะยาวพอๆกับระยะเวลาการดำเนินงาน เช่น ถ้าบริษัทมีข้อตกลงที่จะผลิตสินค้าชนิดหนึ่งเป็นระยะเวลา 5 ปี ก็ควรที่จะต้องมีแผนในระยะยาวเท่ากัน เพื่อที่จะดำเนินการได้ตามข้อตกลงนั้น 4. การระบุทางเลือก วัตถุประสงค์ขององค์การสามารถระบุได้ด้วยทางเลือกต่างๆ มากมาย เช่น ถ้าวัตถุประสงค์ขององค์การคือต้องการให้ธุรกิจมีความเติบโต ก็จะสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การขยายสาขา การขยายสายการผลิต เปิดสายธุรกิจใหม่ๆ ร่วมหุ้นกับบริษัทอื่นๆ เป็นต้น 5. การประเมินทางเลือกและการเลือกทางเลือก การประเมินทางเลือกในแง่ของเป้าหมายและสถานะและทางเลือกที่ดีที่สุด หรือทางเลือกที่เป็นไปได้ในการปฏิบัติให้มากที่สุด ขั้นตอนนี้สามารถนำเทคนิคเชิงปริมาณเข้ามาช่วยในการประเมินและการตัดสินใจได้ 6. การวัดผลและการควบคุมกระบวนการ ผู้บริหารจะต้องตรวจสอบความคืบหน้าของแผน เพื่อให้การดำเนินการสามารถปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขได้ทันท่วงที หากการดำเนินการนั้นๆ ไม่ตอบสนอง หรือสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ หากขาดการติดตามและประเมินแล้วก็จะไม่สามารถทราบได้ว่าการปฏิบัติงานต่างๆ ได้เป็นไปตามแผนหรือไม่